ว้าวสวัสดีครับ ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้ครับผมมาชีวิตต้องป๊อปนะ อยู่อีกที่หนึ่งนะ วันนี้จะพามาดูที่พักครับ อีกหนึ่งที่ในพัทยา หลายๆคนคงสงสัยครับพัทยาก็มาแต่เที่ยวทะเลใช่ไหม คราวนี้ผมจะมาในบ้านสวนบ้างนะครับ มีบรรยากาศเป็นสวนๆ ห้องพักที่นี่เขามีแปลกๆเก๋ๆครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแบบแรกก่อน เห็นไหมข้างหลังผมคืออะไร ห้องรถไฟนะไปดูกันครับ ห้องรถไฟเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะขบวนห้องรถไฟครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ ห้องรถไฟนี่ฮะเขาบอกว่ามีนอนได้นะครับ ทั้งแบบ2ท่านและก็4ท่านที่จะมาเป็นแบบครอบครัวครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนลืมบอกครับเขาชื่อนี่ครับ มุมบ้านสวนพัทยานะ มุมบ้านสวนพัทยา ใครมาครับ ลองมาครับ อยู่แถวแถวละแวกห้วยใหญ่ ห้วยใหญ่อยู่ตรงไหนครับ ก็คือห้วยใหญ่ก็คือเลยจอมเทียนไปนิดนึงนะครับ แถวละแวกจอมเทียนเป็นห้วยใหญ่นะครับ ลอง search ดูครับ มุมบ้านสวนพัทยาปะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ แบบแรกเป็นยังไงนะ รถไฟนะครับ รถไฟจริงๆนะครับ ไม่ใช่สร้างขึ้นมานะครับ นี่คือรถไฟนะเนี่ย ตู้รถไฟนะ เรามาดูกันแบบแรกครับ อันนี้เขาเรียกว่า First Class แบบที่1นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โห ว้าว นี่คือห้อง First Class แบบที่1ครับคุณผู้ชม First Class แบบที่1เข้ามาแล้วนะครับ ที่บอกครับ นี่ครับ เป็นเตียงคู่ครับ นอนได้2ท่านนะ มีอะไร มีพัดลมนะครับ เอ๊ะ มีแอร์เปล่า โอ้ มีแอร์ครับ มีแอร์ นู่นครับ แอร์ มีแอร์ครับ มีตู้เย็นนะครับ มีตู้เย็น มีแอร์ มีโทรทัศน์ครับ นะครับ มีทีวีให้ดูนะครับ นี่ครับ นอนได้2ท่าน นี่อารมณ์แบบ feel แบบนอนบนโบกี้รถไฟอ่ะคุณผู้ชม นึกออกไหมเพื่อนๆนึกออกไหมนี่ แล้วก็มองไปข้างนอกนะครับ เนี่ยหน้าต่างรถไฟนะครับ นอนกันแบบนี้เลย นี่มองไปครับ เป็นนี่ออกนอกหน้าต่าง ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะ สงสัยใช่ไหม ห้องน้ำอยู่ไหน เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ นี่เป็นอะไร อ๋อ เป็นตู้เสื้อผ้าครับ มีตู้เสื้อผ้า มีรองเท้าให้เปลี่ยนใส่เดินในนี้ด้วย นี่เราเจอแล้ว ห้องน้ำ เฮ้ย ทำเป็นเล่น เฮ้ย ห้องน้ำใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ ห้องน้ำเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นชักโครกอย่างดีนะครับ นี่ โอ้โห ดูครับไม่ธรรมดาครับ ดูตกแต่งครับ นี่ครับ มีไดร์เป่าผมด้วยนะ สำหรับผู้หญิงนี่ชอบเป่าผมนะครับ หรือผู้ชายผมสั้นก็มีนะ อุปกรณ์ อาบน้ำนะครับนี่ฮะเป็นไงฮะสว่างไสวนะ นี่ครับห้องอาบน้ำเขานะครับมีกระจกกั้นมี partition อย่างดีเอานี่ครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะเป็นฝักบัวกับ shower เนาะ ห้องนี้นะฮะห้องนี้ เดี๋ยวดูราคาดิ ใช่ครับเตียงคู่ ราคา 3,000 นี่คือ 3,000 นี่คือในวันแบบนักขัตฤกษ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าวันธรรมดาเนี่ยอยู่ประมาณ 2,850 ก็ลองเช็คดูอีกทีแล้วกันนะว่าราคาประมาณเนี้ย 3,000 ถึง 2,850 นะครับเป็นห้องแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกแบบดีกว่าว่าเป็นไงไป อ้าวมาเราเดินมาดูกันอีกห้องอีกแบบแล้วกันนะนี่เห็นไหมรถไฟปะขบวนเบ้อเร่อเลย นี่ครับอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันครับ อ่ะดูครับนี่ฮะ โอ้โหนี่เห็นไหมรถไฟไหมอารมณ์รถไฟเปิดนี่รถไฟนะครับเข้ามาจะเจอนี่เลยครับตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องนี้ครับ ไฮไลท์นี่มีอะไรบ้างมีตู้เย็นให้นะครับ มีตู้เย็น นี่เข้ามาครับอันนี้แหมกิ๊บเก๋ครับ นอนได้4ท่านครับอันนี้ เป็นเตียง2ชั้นครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ตัวเล็กๆหน่อยนอนได้ตัวใหญ่ก็นอนได้แหละนะครับลูกๆหรืออะไรเนี่ยมานอนได้ครับนี่ครับเตียงชั้นบนนะครับ มีผ้าห่มมีหมอนมี ผ้าขนหนูให้นะและนี่ครับเตียงใหญ่ฮะเป็นเตียงใหญ่นอน2ท่าน นะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับมาแล้วก็นอนที่นี่ได้เลย นะครับดูไฟ ambient โอ้เท่นะดูอารมณ์แบบ เฮ้ยมันเก๋เนี่ยมันเหมือนได้อารมณ์แปลกๆนอนในห้องรถไฟอะนะ เหมือนเรานอนในบนรถไฟก็คือมันรถไฟจริงๆแต่เข้ามาดัดแปลงนะครับทำให้เป็นที่พักเป็นบ้านนะครับ ในนี้มีอะไรมีโซฟาเพิ่มขึ้นมาครับเป็นชุดโซฟานะก็เป็นเหมือนครอบครัวนะครับนี่ มีทีวีครับมีทีวี นะครับมีทีวีมีพัดลมเผื่อไว้ใช้ใครหนาวนะครับเอามีเครื่องดื่มการน้ำร้อนมีเหมือนกันเลยครับ air condition ครับตัวใหญ่นะครับมีครับ และก็ตู้เย็นนะครับมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับ ดื่มไว้ให้ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่าห้องน้ำอยู่ไหน นี่ห้องน้ำครับเพื่อนๆครับโอ้ไม่ธรรมดาครับอันนี้ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ใหญ่กว่าเยอะเลยฮะ มามีไดนะครับมีไดแล้วก็มีอุปกรณ์อาบน้ำให้นะครับ ตรงนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะมีฝักบัว shower เหมือนกันแล้วก็ชักโครกใหญ่ครับดูดิครับ นี่กว้างไหมล่ะดูผมดิผมก็อ้วนนะไม่ใช่ผอมนะดูดิ คือคนตัวใหญ่นี่อาบน้ำสบายเลยอาโชอาเซอาชาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมันมีอีกแบบหนึ่งแต่ห้องนี้รู้สึกเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 5,000 ครับอยู่ที่ 5,000 นะห้องแบบนี้นะครับ 5,000 บาทนะครับแต่นอนได้4ท่านนะครับประมาณ 5,000 บาทยังไงลองมาดูครับถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็ได้นะ มุมบ้านสวนพัทยานะครับลองไปดู search ดูเดี๋ยวมันมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ผมว่าตอนนี้กระแสคนที่เขานอนแบบนี้ชอบเขาเรียกว่ารถบ้านหรือเป็นแคมป์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับแล้วก็บรรยากาศภายในนะครับ เดินมาค่อนข้างร่มรื่นเลยครับนี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะเห็นไหม ใครชอบอาบน้ำนะเล่นน้ำมีด้วยนะ นี่ฮะ เป็นแบบ มีห้องใหญ่นะครับหลายห้องเลยที่นี่นะครับ เป็นห้องใหญ่หลายห้องนะครับเนี่ยส่วนมากจะเต็มไปด้วยสวน เขาเรียกว่าบ้านสวนของจริงอ่ะ นี่ก็เป็นโซนของรถบ้านเหมือนกันนะครับโซนรถบ้านเหมือนกันรถบ้านนี่ก็จะนอนได้2ท่านนะครับนี่ก็โซนรถบ้านรถบ้านที่นี่มีอยู่ทั้งหมด5คันเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์แล้วกันนะอันนี้นะครับรถบ้าน เดี๋ยวดู เดี๋ยวพาไปดู นะครับเนี่ยดูดิไปดูบรรยากาศดิเพื่อนๆเป็นไง เดินเข้ามานะครับเป็นสวนนะครับ นี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับเป็นเขาเรียกว่าบ้านเรือนนาทีอันนี้นอนได้4คนสำหรับพวกที่มาเป็นแก๊งนะนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมฮะมีน้ำตกมีนู่นนี่นั่นนะครับเรือนนี้ก็เห็นบอกว่านอนได้4ท่านนะครับ มีอะไรนะ มีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะ ให้ดูหน่อยนึงแล้วกันให้ดูนิดเดียว นะครับตรงนี้ โอ้โหเป็นไงฮะ สี่ท่านนะนอนกันนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะอุปกรณ์ไทยๆฮะอันนี้ออกแบบอยู่อย่างไทยห้องน้ำเอาห้องน้ำให้ดูหน่อย ห้องน้ำให้ดูหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว้างเนาะ อันนี้ออกไทยๆนะออกไทยๆมีมุมปาร์ตี้มีมุมสวนนี่มีตู้เย็นตรงนี้นี่บาร์ไข่สาย กินนมนะ ไวตามิลทูโกอะไรอย่างเงี้ยแบบผมนะนี่ตรงนี้นี่มุมนั่งนั่งนี้ดีด้วยนะนี่ ไง เป็นไงชิวปะล่ะ ชิวเปล่า อันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน ลืมละ เจ๋งดีฮะตรงนี้ก็เจ๋งดี บรรยากาศดีครับร่มรื่นเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอเช็คราคากับบ้านหลังนี้หน่อยนะ หลังนี้ไม่แน่ใจนะครับนอนได้4ท่านเดี๋ยวนะเรือนนาทีเตียงคู่4อ๋อราคาเริ่มต้นที่ 3,800 ถึง 4,800 ครับ 3,800 นี่ในวันธรรมดาครับ 4,800 นี่วันหยุดนะครับตะเลิกอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ก็โอเคนะถ้าแบบสายปาร์ตี้นะหรือแบบอยากมาแบบครอบครัว4ท่านนะครับก็ลองดูฮะถือว่าใช้ได้ ร่มรื่นมากครับ บอกเลยฮะใครที่ชอบแบบ เบื่อทะเลนะอยากมีทางเลือกใหม่ๆอ่ะอันนี้ก็เป็นรถบ้านอีก2คันนี่มุมรถบ้านอีก2คันเห็นไหม เห็นไหมมีรถบ้านอีก2คันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของรถบ้านอีกคันหนึ่งดีกว่า นี่ครับรถบ้านอีกคันนะ เฮ้ยมีใครไม่รู้มาครับเฮ้ยเหมือนเจอรุ่นน้องครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับเหมือนผมเจอรุ่นน้องผมครับ เอ้ยว่าไงวะเอ้ย
ครับผม ไม่ใช่ นี่
เอ้าเฮ้ยทอม
คุณ
มาไงอะ
นี่คุณมาจีบหญิงเหรอฮะ พาหญิงมาเหรอฮะ
เปล่าครับผมมาคนเดียวครับ
ผมนี่มาคนเดียว ผมมานอนคนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวครับน้องชายผมครับบังเอิญเจอ
ครับผม
เฮ้ยไปไหนมา
ทำไม
ไปไหนมา
หน้าแม่งคนไม่จริง
ไปไหนมา
นะมานี่แหละ
เอามาแข่งรถพัทยาเหรอ
มาแข่งรถพัทยา
เป็นไงสนามนี้เป็นไงบ้าง
สนามนี้โอเค
เป็นไงสปอนเซอร์เขายัง
เอ้ยมาแล้ว
แล้วใครอ่ะ
อะไรนะ
ใครสปอนเซอร์บ้างเราอ่ะ
ตอนนี้มีนิโตะ
เอาเฮียเก้าโอ้โหขอบคุณยังขอบคุณเฮียเก้าอ่ะคุณอ๋องนะ
เอ้ย คุณอ๋อง
แล้วมีอะไรอีกอะไร
มีโลต้า
โลต้าโอ้เหรอโอ้ขอบคุณยัง
ล้อโอ้โห very good very good ขอบคุณครับ
ขอบคุณโอ้ เหรอแล้วมีอีกไหมมีอีกไหม
แล้วก็ตอนนี้มีอีซูซูไงขอบคุณอีซูซูโอ้
มีอะไร โอ้ยซูซูโอ้
เฮ้ยพอแล้ว
แล้วอ๋อนี่มาทำอะไรฮะ
มาทำมานี่ทอมสตอรี่ไง
เฮ้ยทำ story ด้วยเหรอ อ้าวตายแล้วครับทำซ้ำกันฮะไม่น่าเชื่อเลยครับอันนี้อะไรฮะ
ไม่ อันนี้ต้องบอกว่าที่นี่ที่พักเขาดี
เหรอฮะ
เราก็เลยต้องแวะมา
เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ไฮไลท์นะเดี๋ยวผมไปเดินดูนิดนึงครับเดี๋ยวผมปล่อยให้เขาไปฮะน้องชายครับเขามาแข่งรถนะครับมาเจอกัน
ได้ดิ คุณเดินเลย
นี่ครับเป็นรถบ้านอีกคันหนึ่งครับเขาเรียกว่า คาหนึ่ง นะครับคาหนึ่งนะไปดูรถบ้านข้างในดีกว่า นะรถบ้านตรงนี้นี่นอนได้ อันนี้นอนได้ 3-4 ท่านนะครับ 3-4 ท่านนี่ดูนะครับเตียงนี้นะครับเตียงเล็กๆนะครับ มีนี่ช่องเก็บของนะเยอะแยะเลย อะไรก็ไม่รู้ มีพัดลมเนี่ยเขาจะเป็นเก็บของโอ้มีเครื่องเสียงด้วยนะครับมีเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับนอนในโอ้ยเปิดหน้าต่างนี่นะ นอนเดี๋ยวนอนให้ดู นี่ ไงเสียไหม โอ้ยไก่ย่างอยู่ไหนหิว โอ้เนี่ยฮะนอนแบบนี้นะครับก็ดีนะครับได้อารมณ์ไปอีกแบบ มีแอร์ครับคุณผู้ชมครับมี air condition นะครับมีแอร์ เดี๋ยวนะอันนี้ที่ผมดูไม่ผิดมันคือทีวีใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมีทีวีด้วยอ่ะ อ๋อทีวีเขาพับได้นี่ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะกิ๊บเก๋ เฮ้ยเฉียบ ทีวีพับได้ครับนี่อะไร นี่คืออะไร อ๋อตู้เก็บของครับนี่ครับแล้วเป็นห้องไฮไลท์ครับห้องใหญ่ของเขาครับห้องใหญ่นะ ห้องใหญ่นะครับนอน2คนก็ค่อนข้างจะพอดีนะฮะอาจจะเบียดเบียดกันนิดนึงนะครับเบียดเบียดกันนิดนึงดูนะบรรยากาศนี่ผมพามาชมสดๆเลยนะผมเดินเข้ามาห้องเขาเลยนะเนี่ย นี่ครับมีอ่างน้ำนี่อะไรอ่ะเก็บอุปกรณ์ นะครับอ่างล้างหน้านี่กระจกห้องใหญ่ประมาณนี้นอน2คน ถามว่าถ้าตัวใหญ่ๆก็นอนคนเดียวเถอะครับอย่าไปนอนเบียดกันอันนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำไหนโอ้โหอันนี้ห้องน้ำค่อนข้างจะพอดีตัวครับดูครับจากเป็นชักโครกนี้นะแล้วอาบน้ำตรงไหนอะ เดี๋ยวเข้าก่อน โอ้ นี่ครับ อาบน้ำครับ นี่ ไง เนี่ยพอดีตัวเลยไหมผม สูง175หนักประมาณ83เนี่ยพอดีตัวไหมเนี่ยเหลือนิดนึงก็คืออย่าถูแรงนะฮะ ถูเบาๆนะก็แค่อาบน้ำล้างชำระอะไรให้มันนิดนึงนะ ก็มันเรียกว่าไงเราจริงๆเราไม่คงไม่มีใครมาอยู่ในห้องน้ำหรอกนะนอนในห้องน้ำแต่ว่าเราแค่มาปลดทุกข์อาบน้ำนิดๆหน่อยๆแล้วก็เราก็ออกไปนะครับ ปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวผมมีทริคให้ดูเนี่ยทุกคนยังงงเฮ้ยมันปิดยังไงวะ มันปิดยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะวิธีปิดนะ นี่นะครับเห็นปุ่มนี้ไหม ดันปั๊บ นี่ ไงปิดแล้ว นี่กดปุ๊บ ดึง ออกนะครับบางคนเดี๋ยวหาที่ปิดไม่เจอนะฮะอาบน้ำไม่ล็อกอีก นะครับก็นี่ประมาณนี้อ๋อนี่เขามี partition นะสมมุติว่าคุณจะนอนกับแฟนแล้วก็ปิดซะแค่นี้เอง นะครับ โอ้ ผมไปทำของเขาโอ้โหเลื่อนหนักมาก อ่ะ ตรงนี้ครับห้องนี้ ราคาอุ้ยมีตู้เย็นด้วยเดี๋ยวก่อนมีตู้เย็น จะมีก็เนี่ยประมาณนี้ครับตู้เย็นเล็กๆ5 คิวเล็กๆนะครับ5คิวเล็กๆห้องนี้ราคารู้สึกห้องนี้นะครับเป็นรถบ้านเขาเรียกว่ารถคาหนึ่งเขาเรียกเหมือนไฮไลท์ของที่นี่นะ ไฮไลท์ที่นี่เตียงคู่อันอ๋อเขาอยู่ที่ 2,300 นะครับถึง 2,800 นะครับ 2,300 ถึง 2,800 ถามว่ามันดีกว่าเขายังไงดีกว่าชาวบ้านตรงไหนครับ คือไอ้บ้านคาหนึ่งเนี่ยมันมีพื้นที่หน้าบ้าน มันมีพื้นที่ให้แบบปาร์ตี้พื้นที่ให้ปิ้งย่างจอดรถได้หน้าบ้านอะไรเงี้ยอ่ะดูเนี่ย มันจะเป็นนี้เห็นไหมเป็นนี้ นะครับมีมุมที่สามารถเขาเรียกอะไรลานกิจกรรมนะครับ อ่ะแล้วนี่ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลครับของชีวิตต้องPOPนะครับชีวิตต้องPOPวันนี้มาแวะมา จริงๆไม่ใช่ห้องของผมหรอกครับก็เป็นห้องของน้องผมนะฮะแล้วเผอิญไปเจอพอดี ยังไงฮะก็
คุณนอนห้องไหนห้องนี้ผมจองแล้วนะ
อีกแล้วครับก็จะมีคนมาแย่งนะฮะคือคนก็อยากแย่งนะครับเดี๋ยวผมก็ลองดูก่อนว่าผมอยากจะนอน แนวรถบ้านบ้างนะฮะเดี๋ยวลองไปนอนโรงแรมรถบ้านนะยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะครับก็แล้วขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะอย่าไปคิดมากครับดูเล่นๆนะฮะชีวิตต้องPOPไม่มีอะไรเลยฮะ มันการใช้ชีวิตง่ายๆฮะนี่มันแหล่งท่องเที่ยวนะในเมืองพัทยาใครมาก็ลองมาแวะดูนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้าวันนี้ไปก่อน see you bye bye โอเค